แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ เจ็ด จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ สี่ ครับแมนยูเนี่ย สามสิบห้า แต้มจากการชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ไป หก เกมล่าสุดบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับสภาพทีมครับก็ยังไม่มีเอริกไบยี่ที่ไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับที่เหลือป็อกบาวานบิซาก้าก็ยังลงไม่ได้แล้วก็ต้องเช็คในรายของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับที่ไปเจ็บเล็กน้อยจากเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่เหลือเนี่ยน่าสนใจครับประตูยังเป็นดาวิดเดเคอาร์นะครับเซนเตอร์เนี่ยราฟรังนิกน่าจะยังใช้ราฟาเอลวารานกับวิเตอร์ลินเดเลฟต่อนะครับตรงกลางมีเฟร็ดแล้วก็แนวรุกนำโดยบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแอนโทนีเอลองกานะครับนัดที่แล้วยิงประตูได้ครับเมสันกรีนวูดครับนับว่าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนเดิมฝั่งของเวสต์แฮม สามสิบเจ็ด แต้มครับจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับลีดส์ยูไนเต็ดไป สองต่อ สาม นะครับสภาพทีมไม่มีสยิดเบนรามาครับที่ไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นองเจโลออกบอนนาก็ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับที่เหลือที่ต้องเช็คโทมัสซูเช็คนะครับที่ติดโควิดก็ต้องดูว่า test ออกมาเป็นยังไงครับที่เหลือมาร์คโนเบิลเคิร์สซูมานี้ต้องเช็คว่าจะกลับมาได้หรือไม่นะครับทำให้สภาพทีมของเวสต์แฮมตัวหลักๆตรงกลางจะเป็นดีแคนไรส์ครับแนวรุกปาโบฟอร์นาวจารอดโบเวนมาริโอลานซินี่นะครับข้างหน้าเป็นมิคิโออันโตนิโอครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วสองนัดในเกมลีกที่จำกันได้นะครับแมนยูบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับเจสเซ่ลินการ์ดตัวสำรองลงมาเป็นฮีโร่แล้วก็ทดเจ็บมาร์คโนเบิลนี่ยิงจุดโทษไปติดเซฟ เด เค อาร์ นะครับทำให้แมนยูได้สามแต้มส่วนในเกมหนึ่งเป็นคาราบาวครับก็ปรากฏว่าเวสต์แฮมบุกชนะหนึ่งต่อศูนย์นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้แมนยูเหนือกว่าก็ส่วนหนึ่งในฐานะเจ้าถิ่นด้วยนะครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคือผมมองว่าแมนยูเนี่ยจะว่าไปทรงบอลก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับในเกมที่บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าจังหวะจบเฉียบคมครับเอาง่ายๆแมนยูในสองเกมหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมที่เสมอวิลล่านะครับแล้วก็เกมชนะเบรนท์ฟอร์ดข้อดีคือเกมรุกเนี่ยทำงานกันได้นะครับมีความเฉียบคมในจังหวะเข้าทำในขณะที่เวสต์แฮมจะว่าไปปัญหาของเวสต์แฮมที่เห็นในช่วงหลังคือเกมรับเลยนะครับเกมที่เจอกับลีดส์นี่กองหลังเสียง่ายมากนะครับคือผมมองว่าจุดหนึ่งบอลคู่นี้มีโอกาสยิงกันเยอะก่อนนะครับแต่ว่าถ้าไปดูรายละเอียดเกมรับเนี่ย เวสต์แฮมยังค่อนข้างเป็นรองยูไนเต็ดนะครับเอาง่ายๆโอกาสที่แมนยูจะหาช่องเข้าทำใส่เวสต์แฮมนี่แล้วก็จบได้เนี่ยมีมากกว่าครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดกันทีต่อทีนะครับอาจจะเป็นเกมที่รูปเกมใกล้เคียงสูสีเอาง่ายๆแต่ผมว่าสุดท้ายท้ายสุดแมนยูคมกว่าในเกมแบบนี้นะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด